ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับ จากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับ ครับ วันนี้เล็กขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นตัว Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ อ่า เป็นรถ สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้ครับ สภาพสวยมากครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้แต่งมาสวยนะครับ ลูกค้าครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ลูกค้า ใครมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถได้เลยนะครับ อ่า ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆเลยครับ ใครมองหาอยู่ ครับ มาพร้อมระบบเลนวอชแล้วนะครับ ลูกค้ากล้องมองมุมอับนะครับ ครับ อ่า มาดูตัวยางนะครับ ยางปีใหม่อยู่นะครับ ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ ลูกค้าครับ อ่า ดอกยางยังสวยอยู่เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมันนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ นะครับ ลูกค้าครับ เป็นตัว Turbo RS นะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ห้องสัมภาระท้ายสะอาดนะครับ อ่า ตัวนี้ใส่ของได้เยอะนะครับ ลูกค้ากว้างด้วยครับ ครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ภายในโทนดำนะครับ ภายในสะอาดมากครับ คนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ อ่า มาดู อ่า ด้านหน้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ถ้าเป็น อ่า ตัวท็อปสุดนะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ อ่า มาพร้อมระบบเบรกโฮนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ อ่า มา LaneWatch นะครับ ตัวนี้ full option เลย มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Honda พัฒนาการนะครับ ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทุกวันทำการเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรเล็กจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ เจ็ดสามห้า สองสามหกแปด นะครับ ยังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ